สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดพัทยากลางนะครับ หน้าเซ็นทรัล พัทยา ตอนนี้ผมอยู่กับจานพัฒนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับช่วงประมาณบ่ายๆพอดี นี่ครับ เป็น งานพลุพัทยา น่าจะไม่หลายไม่กี่วันนะครับนะงานพลุ พัทยานี่คือบรรยากาศ ริมชายหาดนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะเลย อากาศดีมากครับชาวต่างชาตินอนอาบแดดอีพออีเม <laughs> โอ้ เป็นเราก็ คงจะนอนแบบนี้ไม่ได้ ร้อนชิบ ร้อนชิบหาย โอ้โห ดูครับ ทะเลพัทยาเนี่ย มีแต่เรือนะครับ โอ้ ของเราก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ที่นั่งเยอะครับส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติคนไทยไม่ค่อยมีครับ คนไทยไม่ค่อยมี คนไม่ค่อยเยอะครับอุ้ยต้นไทรครับพี่น้องงามๆ ไทรบ่เนี่ย สวยครับสวย นี่แหละครับบรรยากาศบรรยากาศ ริมชายหาด พัทยากลางโอ้โห เรียงรายด้วยมะพร้าวนะครับ ที่อยู่ตรงนี้จะมีมะพร้าว อืม ครับมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับนั่งกับจานพัด จานพัดมาด้านหลัง ว้า นี่ครับ
มะพร้าวลูกละเจ็ดสิบบาท
ลูกลูกเท่าไหร่ครับอาจารย์
เจ็ดสิบบาท
โอ้โห มะพร้าวลูกละเจ็ดสิบบาทครับทุกคนโอ้ ขายให้รวยไปเลย
ราคาไว้ข้างลูกนะ
เจ็ดสิบบาทเลย กินเข้าไปนี่อ้วกเลยนะ นี่ครับ
กินเข้าไปก็อร่อย ธรรมชาติเมืองท่องเที่ยว สถานที่ก็แพง ทุกคนก็มา หาสตังค์กันหวัง ที่จะ ได้เงินได้ทองไปดูแลครอบครัว เลี้ยงตัวเอง ก็แล้วแต่ อาชีพใคร อาชีพสุจริต ก็ทำไปเลย